ค่อยคิดไป เออ
แล้วใส่หัวได้บ่
ผัดกะเพรา
เฮ้ยมันสุกอยู่แล้วหมูปลา
กะเพราปลาทูครับ
จะต้มแล้ว
มันต้องทอดเด้ตามจริงอ่ะ
พูดไหม ไม่ต้มไหน
ท่ามกลางความเมาท่ามกลางความเมาทำได้ทุกอย่าง
เราจีนใช่อยู่บ่ ครับเราจีน
ทำได้แม้กระทั่ง
จากคอ
เราจีน
กะเพราปลาทู
ไม่ต้องกลัว
มันก็ดิ้ง
ใช่ครับขวา
ดูแดงอยู่ดิ
เอาฝามา
ยังอ่ะ
เป็กเราครับ
ใส่เราพร้อม จวดเป็นจวด
เอาละ